ยาวนาน นานนัก ความรักอันยิ่งใหญ่ ได้รักษาแผ่นดินไทย มาให้เราในวันนี้ เพราะเรามี ผู้ภักดีต่อราชัน ท่านผู้นั้น เจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์ ท่านสืบเชื้อสายมาจากนักรบผู้กล้าผู้ร่วมรักษาอาณาจักรไทยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ผู้ปกครองเขมรส่วนนอก อันมี พระตะบอง เสียมราชศรีโสพล มาตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จนในสมัยรัชกาลที่ห้า ลัทธิอาณานิคมสยายปีก สยามประเทศ ต้องฝ่าวิกฤต ครั้งแล้วครั้งเล่า จากวิกฤตรศหนึ่งร้อยสิบสองเรื่อยมา ทำให้ไทย ต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและเขมรส่วนนอก โดยความเห็นแนะนำของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรว่า ควรยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อแลกกับเอกราชส่วนใหญ่ เมื่อไทย ต้องส่งมอบมณฑลบูรพาให้แก่ฝรั่งเศส ได้อนุญาตให้ข้าราชการ เลือกรับราชการกับไทย หรือกับฝรั่งเศส เจ้าพระยาอภัยภูเบศร สมัครใจเอาแผ่นดินไทยเป็นที่ตาย ทิ้งบ้านอันโออาอลังการ ทิ้งสมบัติพัสถานมากมาย ที่ไม่อาจเคลื่อนย้ายมาได้ทั้งหมด ทิ้งวัดวาอารามที่สร้างไว้ ทิ้งกระดูกพ่อแม่ ปู่ย่าตายายและคนรัก โดยไม่มีโอกาสกลับไปกราบไหว้ทำบุญหา ทิ้งพระตะบองบ้านเกิด แผ่นดินที่บรรพชนรักษามาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อชาติ และแผ่นดินไทย ท่านทิ้งได้ทุกอย่าง ไม่ขอเป็นข้าแก่ผู้ใด มีเพียงพระมหากษัตริย์ไทยเท่านั้น คือเจ้าเหนือหัว ใครก็ไม่อาจรั้งท่านไว้ได้ แม้ในหน้าฝน หนทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ผู้คนก็มากมายเป็นตายเท่ากัน ช่วงที่ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่ม ออกเดินทางพร้อมครอบครัวนั้น เข้าหน้ามรสุมแล้ว ทางเกวียนเป็นหล่มโคลน สะพานที่สร้างไว้ ถูกน้ำพัดเสียหายสิ้น ต้องต่อแพไม้ไผ่ ข้ามแม่น้ำแต่ก็ยังลำบาก เพราะฝนตกหนัก ทั้งวันทั้งคืน เป็นฝันร้ายทั้งสำหรับคนและปศุสัตว์ จนในที่สุด กองเกวียนสุดท้าย ก็ไม่สามารถเดินทางไปปราจีนบุรีโดยทางบกได้ เพราะมีน้ำท่วมอยู่ทั่ว ขบวนอพยพ ต้องเปลี่ยนมาใช้เรือไอน้ำขนสัมภาระและปศุสัตว์ โดยเกิดอหิวาระบาดระหว่างทาง เจ้าเมืองพระตะบองคนสุดท้าย ร้อนแรมผ่านหนทางลำเค็ญ มาถึงเมืองปราจีนบุรี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หน้าประวัติศาสตร์บันทึกไว้ด้วยว่า ท่านอัญเชิญธงช้างเผือกของไทย กลับมาด้วยน้ำตานองหน้า มีโทรเลขจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ส่งล่วงหน้าไปที่เมืองกบินบุรี ความว่า ขอให้ท่านเจ้าคุณถือว่า โทรเลขฉบับนี้ ฉันส่งมารับเจ้าคุณต่างตัวฉันเอง ถึงชายพระราชอาณาจักร เจ้าคุณเข้ามาครั้งนี้ เจ้าคุณได้พาสิ่งสำคัญอันเป็นมงคลเข้ามาสู่พระราชอาณาจักรอย่างหนึ่งคือ ความกตัญญู ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งนานๆจะได้แลเห็นกัน อย่างเช่น แลเห็นในตัวเจ้าคุณครั้งนี้สักคราวหนึ่ง ความดีของเจ้าคุณ จะเป็นที่นิยมของคนทั้งหลายไม่เลือกหน้า และปรากฏอยู่ชั่วฟ้าแลดิน ขอให้เจ้าคุณเข้ามาโดยความสุขสวัสดิ์เจริญเถิด เมื่อพำนักอยู่ในแผ่นดินไทย ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้ทำคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองมากมาย เป็นคนแรก ที่ซื้อเครื่องบินเบรแกเครื่องแรกให้กับกองทัพไทย พร้อมส่งนักบินชุดแรกไปเรียน และต่อมายังซื้อเพิ่มให้อีกหนึ่งลำ สร้างวัด สร้างโรงเรียน และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มากมาย และตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ด้วยหวังจะใช้เป็นที่พักแรมของพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รัก หรือข้อความโทรเลขนั้นเป็นจริง ในวันนี้ ตึกงามนามตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร หลักฐานแห่งความจงรักภักดี ยังยืนเด่นเป็นสง่า เพื่อบอกว่า รักนิรันดร์ ผูกพันแผ่นดินอยู่ณถิ่นที่นี้ ความรักจะเคียงข้างตลอดกาล ดังดอกไม้คลี่บานเคียงข้างตัวข้า คงสวยสดงดงามข้ามกาลเวลา ดังความรักของข้า ที่มีต่อแผ่นดินไทย